สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านจ้า ก็มาพบมาพ้อกับตีอีกแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรเยอะหรอกค่ะ ก็พาทัวร์เหมือนเดิมแล้วพาเลาะพาเที่ยวนะคะ จะเรียกว่าชีวิตคือการเดินทางก็ว่าได้นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศเดี๋ยวก็เลาะไปนู่นเดี๋ยวก็เลาะมานี่เหมือนเดิมละค่ะ โดยเฉพาะถนนหนทางเนาะช่วงนี้บอกได้เลยว่าบรรยากาศค่อนข้างที่แบบอึมครึมอึมครึมนิดนึงอึมครึมอะไร ฝนกำลังจะมาค่ะ ฝนกำลังจะตกเพราะว่าช่วงนี้ก็ฤดูช่วงว่าเรียกว่าปลายฝนหรือเปล่าปลายฝนต้นหนาวเนาะฝนบ้างหนาวบ้างนะคะ ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะ พี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเดี๋ยวจะไม่มีใครมาดูคลิปให้ตีนะคะนั่นแหละค่ะโอเคค่ะทุกคนเรามาเข้าเรื่องกันเลยเนาะวันนี้นะคะ ตอนนี้ตีก็พาลุงมาทางลัดนะคะ เดินทางมาทางลัดคือลัดทางไหน ตีก็มาถึงหนองบัวลำพูแล้วก็ลัดจากหนองบัวลำพูลัดเข้ามาทางโนนสังนะคะ แต่ตอนนี้น่าจะเข้าเขตโนนสังแล้วเนาะทางนี้ถนนเส้นนี้เป็นถนนเชื่อมต่อระหว่างอำเภอต่ออำเภอและจังหวัดต่อจังหวัดนะคะ แต่ตอนนี้น่าจะยังอยู่ที่อำเภอโนนสัง อำเภอโนนสังจะขึ้นกับหนองบัวลำพูนะคะ วันนี้จะพาลุงไปเที่ยวสกายวอล์กนะคะ พาลุงไปเปิดหูเปิดตา แต่ก่อนอื่นหมด ลุงสะออนไลน์ได้เปิดหูเปิดตา เปิดโลกกว้างจริงๆนะคะ ได้เปิดจริงๆนะ เปิดสมซื่อจริงๆนะคะ ลุงบอกว่าแต่เกิดมาก็ไม่เคยเห็นหรอกนะคะ ว่าความเจริญจะเจริญได้ขนาดนี้นะคะ เมืองไทยนะคะ ถนนชนบทถนนบ้านนอกนะคะ มีแต่ป่า มีแต่เขา มีแต่ภูเขานะ หมู่บ้านคนนี่ขับรถผ่านมานี่หมู่บ้านคน โดยเฉพาะอยู่เขตหมู่บ้านที่ขับรถผ่านมาถนนนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งกว้างนะคะ ที่สำคัญลุงไม่เคยเห็นว่าอยู่เมืองไทยมีจุดพักรถนะ ไม่เคยได้ยินว่ามีจุดพักรถวันนี้ลุงมานะคะ ตีก็พาลุงแบบเอออธิบายไปบ้างละค่ะ อันไหนที่รู้อันไหนที่ไม่รู้นะคะ บอกลุงว่าอยู่เมืองไทยเพิ่นมีจุดพักรถหรือว่ามีห้องน้ำมีห้องน้ำห้องในอ่ะฟรีบริการฟรีนะคะ คือเราเดินทางตามสายถนนเนี่ย บางพื้นที่เพิ่นจะมีเพิ่นเรียกว่าบางสายนะคะ บางสายก็ไม่ใช่ว่าจะทุกสายนะคะ บางสายนะคะ แบบโดยเฉพาะถนนสายใหญ่หรือว่าสายหลักเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นจะมีเพิ่นเรียกว่าจะมีอ่าห้องน้ำสถานที่พักรถอย่างเงี้ยค่ะ ให้เห็นให้บริการฟรีนะคะ จอดรถจอดพักจอดเซาว้าวทุกคนนี่แหละค่ะ สิ่งที่ตีอยากจะพาลุงมาดูคือเมื่อตะกี้ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ อ่าเขาเรียกว่าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ใช้แผงโซลาร์เซลล์เป็นพันๆแผงนะคะทุกคนลุงเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนะคะเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นว่าอยู่เมืองไทยเพื่อนสามารถใช้เทคโนโลยีนะคะเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆโดยนำใช้พลังงานแสงอาทิตย์หมุนเปลี่ยนหมุนเวียนมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าเพื่อนำใช้เข้าในชีวิตประจำวันเพื่อนำใช้เข้าใน การผลิตหรือว่าจะนำเข้าไปนำใช้ในหมู่บ้านและชุมชนนะคะนี่แหละค่ะเป็นครั้งแรกในชีวิตของลุงนะก็เป็นครั้งเดียวเลยนะคะที่ลุงได้มาสัมผัสที่ลุงได้มาเห็นกับหูกับตาในตะกี้นี้นะคะพอดีมันฝนก็มาฝนก็ตกก็เลยไม่ได้พาลุงลงไปดูนะคะปกตินะคะจอดรถดูจอดรถซุ่มสักนิดสักหน่อยก็ได้นะคะทุกคนแต่ว่าฝนตกค่ะทุกคนฝนตกก็เลยไม่ได้จอดนะคะวันนี้ฝนตกแดดไม่ออกนะคะทุกคนลุงบอกได้เลยว่าลุงแทบไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะแต่พอได้มาเห็นกับหูกับตาปากไม่ออกนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะคนเราถ้าไม่ออกจากบ้านอย่างเพื่อนว่าเนาะคนเราถ้าไม่ออกจากบ้านก็บ่เห็นด้านแดงไกลคันบ่ใช้หาเหียนก็บ่ห้อมมีความรู้การเรียนไม่ใช่แค่เรียนในโรงเรียนนะคะเราสามารถเรียนรู้ได้จากยิ่งช่วงเดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือหรือว่าแต่ก่อนก็เรียนรู้จากโทรทัศน์ทีวีเนาะเดี๋ยวนี้ เราก็เรียนรู้จาก ก็เรียกว่าโทรศัพท์ใช้โทรศัพท์ให้เป็นประโยชน์คนเราก็จะมี ก็เรียกว่าก็จะใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เรานำมาใช้ได้นะคะอย่างเช่นเราอยากรู้อะไรเราก็สามารถพิมพ์ดูใน Google หรือว่าตามช่อง YouTube ตามเพจต่างๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ข้อมูลอะไรก็ไม่เท่าที่เรามาสัมผัสเอาเองนะคะถ้าเราได้มาเห็นกับหูกับตาอันนี้คือกำไรชีวิตเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านสำหรับความคิดของตีแต่ว่าสำหรับความคิดของคนอื่นตีก็ไม่รู้ว่าเพื่อนจะคิดยังไงเนาะคนเราก็ต่างความคิดต่างความเข้าใจและต่างความชอบเนาะบางคนอาจจะชอบแบบนึงบางคนก็อาจจะชอบแบบนึงอย่างเงี้ยค่ะอย่างตีตีทำ YouTube เกี่ยวกับถนนหนทางบางคนอาจจะไม่ชอบหรือบางคนอาจจะชอบซึ่งคนเราอาจจะมีความคิดที่ไม่เหมือนกันและความชอบที่แตกต่างกันเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะใครที่ชอบใครที่อยากดูและใครที่อยากให้กำลังใจตีก็สามารถเข้ามาดูเข้ามาชมนี่แหละค่ะคือคอนเทนต์ของตีส่วนใหญ่จะพาเกี่ยวกับการเดินทางการท่องเที่ยวรับชมความเจริญของถนนเมืองไทยรับชมหลายสิ่งหลายอย่างที่แปลกหูแปลกตาบ้างบางบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่แปลกหูแปลกตาเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะแต่ก็ซ่อให้เห็นถึงความเป็นจริงและความเจริญของเมืองไทยและ วิถีชีวิตบ้านๆของคนหมู่บ้านชนบทของคนในเขตต่างจังหวัดอยู่ที่เมืองไทยและต่างจังหวัดไทยนะคะแต่ละจังหวัดจะมีความโดดเด่นจะมีสถานที่ท่องเที่ยว ที่แปลกใหม่อยู่ตลอดเวลาอย่างเช่น มาที่นี่มาถนนเส้นนี้และ เขตหมู่บ้านชนบทนี้นะคะจะมีความ แตกต่างจากที่อื่นตรงไหนวิถีชีวิตคือจุดเด่นคือมีการเขาเรียกว่าอะไรอ่าติเท่าที่ตีเห็นนะแต่ตามความเข้าใจของคนอื่นตีไม่รู้นะคะจุดเด่นที่นี่คือเพิ่นตากปลาแห้งขายนะคะปลาแห้งหรือว่าปลาปลาปลาแดดเดียวอะค่ะทุกคนที่เพิ่นทำเป็นแผ่นนะคะที่เพิ่นทำเป็นแผ่นเป็นแผ่นขายอะค่ะก็ไม่แพงนะทุงเป็นแผ่นแผ่นละเท่าไหร่เป็นถุงถุงละห้าสิบบาทนะอร่อยมากเลยนะคะทุกคนและปลาที่ได้ก็ปลามาจากเขื่อนอุบลรัตน์นะคะเขื่อนที่ผู้คนทำมาหากินแม้ขนาดตีหรือพี่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเขตหมู่บ้านที่ตีอยู่นะคะอยู่ที่อำเภอแก้งเคาะหมู่บ้านที่ตีอยู่เพื่อนยังมาหาปลาอยู่แถวนี้นะคะบางคนเพื่อนก็มาหาปลาเขื่อนน้ำพองบ้างบางคนก็ว่ามาหาปลาตามแม่น้ำเพื่อนว่าเขื่อนอุบลรัตน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมาแต่ละครั้งนะคะได้ปลาไปหลายรูปแบบนะคะเช่นปลาขาวสร้อยปลากดปลาเสื่อมปลาคอหรือแม้กระทั่งปลาตัวใหญ่ๆเลยก็มีนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะนี่แหละค่ะสิ่งที่เราเห็นนะคะอยู่ตามเขตหมู่บ้านชนบทหรือว่าเขตบ้านนอกเรานะคะจะหาอยู่หากินนะคะทุกคนถ้าคนไหนขยันก็ไม่อดตายนะและส่วนใหญ่แถวนี้เท่าที่ตีสังเกตจะเห็นเพื่อนทำไร่ทำนาแล้วก็น่าจะเข้าป่าหาหน่อไม้แล้วก็อ่าเพื่อเรียกว่าหาปูหาปลาตามเขื่อนนี้ค่ะเขาทุกคนเนาะเท่าที่ตีสังเกตเห็นนะคะแถวนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าเขานะคะนี่แหละค่ะตีเลยจะพาลุงมาดูมาชมให้เห็นกับหูกับตานะคะว่ามาเปิดโลกกว้างอยู่ที่เมืองไทยนี่คือต่างจังหวัดและที่นี่คือเขตชนบทหรือว่าเขตบ้านนอกเนาะทางขึ้นเขาลงเขาเขตนี้มีแต่ป่านะคะแถวนี้มีแต่ป่าป่าเก็บเห็ดนะคะแต่นี่ลุงก็ยังถามตีเลยนะคะว่าแถวนี้เพิ่นห่วงหน่อไม้ไหมห่วงเวลาเข้าไปเก็บเห็ดเก็บอะไรเพิ่นห่วงไหมและก็การล่าสัตว์ตัดชีวิตที่สำคัญนะคะอยู่ที่นี่เพิ่นมีกฎหมายคุ้มครองสัตว์นะคะคุ้มครองสัตว์ซึ่งลุงเองก็ไม่รู้นะคะทุกคนซึ่งซึ่งลุงเองก็ไม่เคยรู้นะว่าเกี่ยวกับสัตว์เดี๋ยวนี้เพิ่นมีกฎหมายคุ้มครองหรือเป็นสัตว์สงวนมีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะตีเองก็ได้อธิบายให้กับลุงไปแล้วนะการที่จะมาล่าสัตว์ในอยู่ที่เมืองไทยซึ่งมันจะมีสัตว์บางจำพวกที่อยู่ในภายใต้กฎหมายเขาเรียกว่าเป็นสัตว์สงวนหรือว่าสัตว์คุ้มครองที่เราไม่สามารถจะจับต้องได้นะคะอย่างเช่นหนูอะไรนี่เราสามารถจับต้องได้แต่ว่าเขตป่าสงวนเพิ่นไม่ให้เข้าไปเพิ่นห้ามบุกรุกนะคะไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้อยใหญ่หรือว่าสัตว์ประเภทไหนนะคะเขตที่เพิ่นห้ามเราก็ไม่ต้องเข้าละค่ะดีที่สุดแล้วเนาะนั่นแหละค่ะอันนี้ถิ่นนี้เราก็ไม่ใช่ถิ่นเรานะคะนี่แหละค่ะแต่วันนี้นะคะจุดนี้ไม่มีที่จอดรถให้กับตีนะคะตีก็เลยไม่ได้พาลุงแวะนะคะก็แค่พาลุงขับรถผ่านๆนะคะทุกคนเนาะเพราะว่าเพิ่นจะให้ไปจอดรถอยู่ข้างล่างนะคะให้ไปจอดรถอยู่ข้างล่างจะมีที่จอดรถแล้วก็เราก็เรียกว่า ขึ้นรถมาอีกต่อหนึ่งค่าค่าเหมารถขึ้นมาก็ประมาณสักยี่สิบบาทแล้วก็ค่าค่ารองเท้าที่ขึ้นจะ ก็เรียกว่าค่ารองเท้าก็แล้วกันเนาะที่จะไปขึ้นสกายวอล์กก็คู่ละหกสิบบาทนะคะแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเพิ่นขึ้นหรือยังนะคะแต่ก่อนที่ตีจะมาตีได้ไปเช่าก็คู่ละหกสิบบาทเนาะนั่นแหละค่ะแต่ว่าพื้นที่นะคะใครที่เอารถใหญ่มาหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ก็ให้ลงไปจอดข้างล่างนะคะเพื่อจะมีจุดบริการนะคะทุกคนเนาะหลังจากนั้นเราก็ จ้างรถ เพื่อเรียกว่ารถอะไร รถสองแถวละค่ะขึ้นมานะคะจะมีจะส่วนข้างบนนี้จะไม่มีที่จอดรถให้เราได้จอดนะคะ นั่นแหละค่ะก็ใครที่ผ่านไปผ่านมาอยากแวะก็ต้องเอารถไปจอดข้างล่างนะคะนี่แหละค่ะนี่คือถนนสองข้างทางมีแต่ป่าเก็บเห็ดลุงนี่สะออนหลายได้เห็นถนนเมืองไทยนะคะไม่นึกว่าจะเจริญและก็สะดวกสบายขนาดนี้ถนนเมืองไทยทั้งกว้างและสะอาดสวยงามขับรถสะดวกสบายไม่มีสะดุดนะคะแทบจะหลับในนะคะแทบจะหลับบางครั้งก็หลับไปเลยนะคะแต่คนหลับแต่คนขับมาไม่หลับคนนั่งนี่แหละค่ะจะหลับนะคะแบบหลับไปแบบไม่รู้สึกตัวเลยนะคะช่วงนี้ก็ฝนตกด้วยอะค่ะก็บรรยากาศท้องฟ้าก็จะเป็นอึมครึมหน่อยถ้าท้องฟ้าแบบเขาเรียกว่าฟ้าฟ้าโปร่งฟ้าสีฟ้าเนี่ยบรรยากาศหรือภาพที่ถ่ายออกมาจะสวยและงดงามกว่านี้อีกนะคะทุกคนวันนี้ตีเองก็จะพาลุงไปที่เขื่อนอุบลรัตน์นะคะไปเปิดหูเปิดตาได้ไปเห็นแล้วนะคะว่า แหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่ที่เมืองไทยเป็นแบบไหนวันนี้ก็จะพาลุงไปเปิดหูเปิดตาสะออนหลายเสาฟืนเสาไฟอยู่ที่เมืองไทยถนนทั้งกว้างทั้งใหญ่และสวยงามนะคะตอนนี้เราก็เข้าเขตอำเภออุบลรัตน์แล้วนะคะหนึ่งในอำเภอหนึ่งที่ขึ้นกับจังหวัดขอนแก่นที่มีแหล่งท่องเที่ยวดึงดูดนักท่องเที่ยวอย่างมากเลยเฉพาะเพิ่นเรียกว่าพัดอะไร มีวัดหนึ่งนะคะวัดภูพานทองหรือเปล่าภูพานทองหรือภูพานคำนี่แหละตีก็ไม่แน่ใจตีก็มานานแล้วเนาะทุกคนตั้งอยู่บนยอดเขานะคะโอเคนะคะคลิปนี้มาถึงจุดนี้ตีเองก็